ครับคือตอนนี้เขากำลังถ่าย sync MV อยู่ครับแต่ว่าข้าวเจ้ากับข้าวคั่วอยู่ข้างนอกบ้านครับทุกคนนี่คือเขากำลังถ่าย sync MV ของพี่พรจันทพรที่ร้อง cover อยู่นะครับทุกคนครับแต่ว่าตอนนี้เรากลัวว่าข้าวคั่วจะไปวิ่งตัดหน้ากล้องมากเลยครับทุกคนเรามาส่งกำลังใจพี่พรด้วยครับว่าให้ผ่านงานไปรู้อุ้ยมัน มาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกทุกคนครับส่งกำลังใจพี่พรจันทพรด้วยครับว่าแบบผมกลัวว่าแบบไม่ได้แน่เลยอ่ะผมกลัวเขาไปวิ่งตัดหน้ากล้อง โอ้ยข้าวเจ้าคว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 ้าเรียกคว้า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 มาเร็วมาเร็วเร็วเฮ้ยไอ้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  จับไว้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  จับไว้จับไว้อย่าให้มันวิ่งไปทางนู้นจับไว้จับไว้จับไว้ จับไว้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 มันไม่กัด จับไว้ไม่กัดจับไว้ จับไว้ เออรอไว้รอไว้รอไว้ เขาร้องอยู่เดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวก็จบแล้วรอไว้รอไว้ กอดไว้กอดไว้กอดไว้ กอดไว้ก่อนกอดไว้ก่อน เฮ้ย ใครจะมาหนัวจับไว้จับไว้โอ้ยผิดเสียง ไม่กัดจับไว้เร็วๆอย่าให้เขาหลุดไปตรงนู้นนะ เขายังถ่ายไม่เสร็จ ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนเราไม่รู้ว่าเพลงใหม่ของพรจันทพรจะได้อู้จับไว้เออจับไว้จับไว้เราไม่รู้ว่าเพลงใหม่ของพรจันทพรจะได้ออนไหมครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเรียบร้อยปากแตกไหมนะ ปากแตกไหม จมูกดีนะไม่ได้ทำมา ทุกคนครับเราส่งกำลังใจให้พรจันทพรด้วยครับไม่รู้ว่าแบบอุ้ยไอ้อาร์มไปแล้วไปแล้วจับไว้อาร์มดูอาร์มไปค่อยๆค่อยๆอย่าวิ่งนะอย่าวิ่ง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 เดิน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 ช้าๆเดิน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 ช้าเดี๋ยวมันไปวิ่งตัดหน้ากล้อง ช้าๆนะช้าๆนะ เขากำลังได้ feel เขากำลังจะร้องไห้แล้ว จับไว้จับไว้จับไว้ช้าๆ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  ช้าๆช้าๆช้าๆ ฮักว้า ว้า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 มาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้ว โอ้กูเหนื่อย ถ่ายจบเราบอกเพิ่งดิ เออตรงนี้พลิกแล้ว รอไว้รอไว้รอไว้ทุกคนครับเรากำลังล่อเรากำลังทำเต็มที่สุดความสามารถครับคือเราไม่สามารถเอาเข้าทันตอนนี้ฮะเพราะว่าน้องไม่ให้จับด้วยสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือ <laughs> สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ตอนนี้ก็คือล่อไว้ครับอย่าให้วิ่งผ่านหน้ากล้อง
เอามาทางนี้สิ
เอาไปตรงศาลพระภูมินู่น จับไว้จับไว้นะครับทุกคนจะจบแล้วครับจะจบแล้วจะจบแล้ว แล้วตากล้องใช้มุมกล้องต่ำด้วยครับวิ่งไปคือหมา <laughs> ถ้าสมมติว่าขั้วหรือเจ้าเนี่ยขั้วหรือเจ้าจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว ดีบ่ดีนะมันแลนไปซักหนายพ่อเนาะ ไอ้ขั้ว มานี่ มานี่ขั้ว มันจะทำยังไงเราปล่อยเหรอจบแล้ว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  โอ้ยมันเดินหนีไปเลย ไอพรก็ลุ้นอ่ะกูว่าคู่นั้นก็ลุ้นอ่ะ ดูได้ดูได้ดู reaction ของนักร้องหลังจากจบนะครับ <laughs>